สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนในรอบดึกแบบนี้กันหน่อยนะครับวันนี้ โอ้วันนี้ดูมวยทั้งวันเลยครับวันนี้ผมดูวันแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ถือว่าดูมวยตาม ตามซุปเปอร์บอลหน่อยนะครับคู่ชิงนะครับสุดท้ายก็ชนะนะครับผมก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรป้องกันแชมป์นะครับป้องกันแชมป์สุดท้ายก็ป้องกันแชมป์สำเร็จสำหรับซุปเปอร์บอลครับ โดยรีก็ไม่สามารถล้มซุปเปอร์บอลได้นะฮะก็ห้ายกครบเลยนะครับใครที่ดูก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะถือว่ามันมากๆนะครับวันนี้ ตามข่าวสารกันหน่อยครับผมเอาข่าวสารของคุโบะมาเปิดเลยนะสเปอร์ชอบคุโบะนะแต่ต้องฉีกสัญญาหกสิบล้านยูโรนะครับ มีรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับทุกคนเขารายงานบอกว่าไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี้ยแสดงความสนใจทาเคฟุสะคุโบะนะครับปีกทีมชาติญี่ปุ่นของเรอัลโซซิดัดแต่จะต้องทุ่มข้อเสนอระดับหกสิบล้านยูโรเพื่อฉีกสัญญา รายงานนี้ออกมาตอนเย็นนะครับบอกว่าสเปอร์ต้องการเสริมแนวรุกที่มีผลงานไม่คงเส้นคงวาในช่วงต้นฤดูกาลนี้ แล้วก็แสดงความสนใจไปที่ทาเคฟุสะคุโบะนะครับปีกทีมชาติญี่ปุ่นที่กำลังเข้าสู่ซีซั่นที่สี่กับทางโซซิดัดนะครับ ก่อนหน้านี้คุโบะเนี่ยเคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลแล้วก็เอเวอร์ตันมาแล้วครับและตอนนี้เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่อยากคว้าตัวในตลาดหน้าหนาวนี้ แต่การจะเซ็นสัญญากับปีกวัยยี่สิบสี่ปีอย่างคุโบะเนี่ยไม่ง่ายเพราะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาระดับหกสิบล้านยูโรหรือราวๆห้าสิบสองล้านปอนด์สถานเดียวเท่านั้นนะครับ ทาเคฟุสะคุโบะครับหลุดเป็นตัวสำรองบ่อยครั้งในช่วงต้นฤดูกาลใหม่นี้ครับแล้วก็ผลงานก็ตกลงไปเหมือนกันโดยก่อนหน้านี้สามฤดูกาลปีกทีมชาติญี่ปุ่นคนนี้มีผลงานยอดเยี่ยมเก้าประตูจากสี่สิบสี่เกมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เจ็ดประตูจากสี่สิบเอ็ดเกมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เจ็ดประตูจากห้าสิบสองเกมในฤดูกาลที่แล้วนะครับ เชื่อว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเป็นลีกที่ดึงดูดความสนใจของคุโบะไม่น้อยนะครับเพราะในอดีตเนี่ยเคยมีรุ่นพี่ที่มาโชว์ฟอร์มที่นี่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนากาตะชินจิคากาวะ ชินจิโอกาซากิมายะมายะโยชิดะนะครับแล้วก็ยุคปัจจุบันก็มีคารุมิโตมะวาตารุเอนโดไดจิคามาดะแล้วก็อาโอทานากะนะครับที่มา เฉิดฉายที่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะอาจจะตามเพื่อนๆทีมชาตินะมาเล่นด้วยกันที่นี่ก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องรอดูถ้าหากว่าอยากได้ตัวก็ต้องฉีกสัญญาสถานเดียว ไก่เดทองสเปอร์ว่าไงก็ต้องรอติดตามเนาะสำหรับทาเคฟุสะคุโบะนะครับ กำลังเป็นที่หมายปองเคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลมานะ มีข่าวกับลิเวอร์พูลมีข่าวกับเอเวอร์ตันแต่สุดท้ายก็เป็นแค่ข่าวลือนะครับไม่ได้ยื่นข้อเสนอเป็นรูปธรรมในการที่จะเอาตัวมานะครับตอนนี้ก็รอดูครับว่าสถานการณ์กับทางเรอัลโซซิดัดจะไปยังไงต่อนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของคนนี้กันหน่อยนะครับ เอเลียต เอเดอร์สันนะครับ เอเลียต เอเดอร์สันของ Nottingham Forest นะครับ แมนยูครับยกระดับความสนใจเอเลียต เอเดอร์สันมิดฟิลด์ของเจ้าป่า Forest มากขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องการเสริมกลางอ่ะยังไงก็ต้องเอานะครับ รายงานข่าวบอกว่าแมนยูนะครับตอนนี้ยกระดับความสนใจในตัวเอเลียต เอเดอร์สันมิดฟิลด์ของ Nottingham Forest แมนยูตกเป็นข่าวเรื่องหามิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทัพอย่างต่อเนื่องและคาดว่าพวกเขาจะเดินหน้าเต็มตัวครับหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งคาดว่าทีมเนี่ยจะแยกทางกับคาเซเมโร่ที่หมดสัญญา ที่ผ่านมามีรายงานว่าสโมสรอยากได้ทางคาร์ลอสบาเลบาของไบรตันแต่ ตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยไบรตันตั้งค่าตัวสูงนะหนึ่งร้อยล้านปอนด์ครับซึ่งแมนยูเนี่ยไม่พร้อมจ่ายล่าสุดครับสื่อก็บอกว่าแมนยูล็อกเป้าไปที่เอเลียต เอเดอร์สันครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้ พร้อมกับก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษของยุคโทมัสทูเคิลโดยคาดว่าค่าตัวจะถูกกว่าบาเลบ้าถึงครึ่งหนึ่งนะครับ เอเลียต เอเดอร์สันเนี่ยได้รับคำชื่นชมจากโทมัสทูเคิลอย่างมากโดยยกย่องเขาเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีสุดของพรีเมียร์ลีกนะครับ ตอนนี้อายุอานามของเอเดอร์สันยี่สิบสามปีนะพูดถึงโอกาสไปเล่นฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบหกเขาบอกว่า มันยังอีกยาวไกลผมแค่โฟกัสกับมันทุกครั้งที่ผมลงสนามและสวมเสื้อตัวนี้ผมก็ทำได้ดีและสามารถสานต่อมันได้เส้นทางยังอีกยาวไกลเนาะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงผมคงตื่นเต้นมาก มีนักเตะพรสวรรค์มากมายทั่วประเทศและควรต้องโชว์ฟอร์มให้ได้ในทุกเกม อันนี้ก็คือการพูดถึงอนาคตนะครับว่าขอโฟกัสไปทีละเกมแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานของตัวเองให้มันคงเส้นคงวาให้มันมีความสม่ำเสมอนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเนื้อหอมนะครับหลายทีมเนี่ยมารุมมาตุ้มอยากจะได้ตัว สำหรับทางเอเลียต เอเดอร์สันเนี่ยก็โชว์ฟอร์มดีซะขนาดนี้ครับ ไปติดทีมชาติอังกฤษก็ไปโชว์ฟอร์มดีอีกนะครับโอ้โหได้รับคำชื่นชม อย่างล้นหลามจากทาง โทมัสทูเคิลกุนซือของอังกฤษนะครับ ก็ต้องรอติดตามมานะว่าสุดท้ายแล้วจะได้ย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์หน้า จะไปทีมไหนเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับแต่ถ้ามาเอาช่วงหน้าหนาวเนี่ยยังไงก็ยากแล้วก็อีกอย่างราคาสูงแน่นอน สำหรับเอเลียต เอเดอร์สันนะครับรอติดตาม ไปดูข่าวสารของเอเชเวรี่กันหน่อยนะครับล่าสุดเหมือนทางเป๊ป กูร์ดิโอล่ากุนซือแมนซิตี้ไม่พอใจเลเวอร์คูเซ่นครับให้โอกาสเอเชเวรี่น้อยเกินไปในการลงเล่นที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ฉะนั้นของเป๊ป กูร์ดิโอล่าครับกุนซือหัวใสของซิตี้นะครับไม่ค่อยสบอารมณ์ไม่ค่อยพอใจกับสถานการณ์ของเคลาดิโอเอเชเวรี่เท่าไหร่ที่ไม่ได้รับโอกาสมากเท่าเลย ในการลงเล่นให้กับเลเวอร์นะครับได้ลงเล่นน้อยสื่ออย่างบิลครับสื่อเยอรมันบอกว่าเป๊ป กูร์ดิโอล่าต้องการเห็นเอเชเวรี่กองกลางตัวรุกดาวรุ่งอาร์เจนตินคนนี้ลงสนามให้กับเลเวอร์คูเซ่นมากกว่านี้หลังจากลงเล่นให้กับทางเลเวอร์เนี่ยไม่มากเท่าที่ควรนะครับ แมนซิตี้ปล่อยตัวเอเชเวรี่ให้กับเลเวอร์เนี่ยยืมใช้งานตลอดฤดูกาลนี้ครับท่ามกลางความสนใจจากหลายทีมแต่จนถึงตอนนี้กองกลางตัวรุกวัยสิบเก้าปีรายนี้เพิ่งได้ลงสนามไปเพียงแปดเกมจากอ่าสี่เกมในบุนเดสลีกาแล้วก็สี่เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เอเชเวรี่นะครับลงเล่นในฐานะตัวสำรองไปสองเกมภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากก่อนเทนฮากก็โดนปลดไปจากนั้นสถานการณ์ของมิดฟิลด์อาร์เจนตินรายนี้ก็เริ่มดีขึ้นนับตั้งแต่อาจารย์นั้นของคาสเปอร์ฮูมันเข้ามาคุมทีม ฮูมันเนี่ยส่งเอเชเวรี่ลงตัวจริงในสามเกมนับตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมาแต่ภาพรวมสถานการณ์ของกองกลางตัวรุกดาวรุ่งรายเนี้ยก็ยังไม่น่าพอใจในสายตาของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจึงมีความเป็นไปได้ที่แมนซิตี้เนี่ยอาจจะเรียกตัวกลับมาในตลาดมกราคมเพื่อส่งต่อให้สโมสรอื่นยืมใช้งานอีกนะครับ เอาไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่อื่นดีกว่าถ้าหากว่าผมส่งไปให้คุณเล่นแล้วเนี่ยแล้วคุณส่งเขาลงเล่นน้อย ไม่คุ้มกับที่ผมประเมินไว้ว่านักเตะคนนี้จะต้องได้เล่นประมาณนี้ประมาณนี้เพื่อดูพัฒนาการนะครับ ถ้าคุณให้ลงเล่นน้อยก็จะดึงตัวกลับมาแล้วก็จะให้ทีมอื่นเนี่ยยืมใช้งานต่อสำหรับเอเชเวรี่นะครับก็ถือว่าต้องรอติดตามนะครับต้องรอติดตามว่าจะเรียกตัวกลับมาไหมสำหรับกุนซือหัวใสอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ น่าสนใจนะเพราะว่าเขาก็ยังเด็กอยู่สิบเก้าปีแล้วก็เป็นกองกลาง ตัวรุกที่กล้าเล่นฟุตบอลนะครับตัวเล็กแต่กล้าเล่นกล้าลากกล้าเลื้อยนะครับต้องบอกว่ามีความเขาเรียกอะไรมีความดุดันในตัวอยู่แล้วนะครับเรื่องสัญชาตญาณอะไรต่างๆครับใช้ได้เลยต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะครับ เราไปดูข่าวสารของแฮร์รี่เคนกันหน่อยนะครับ ฉะนั้นของแฮร์รี่เคนก็พูดถึงรางวัลส่วนตัวบ้างนะเคนเชื่อว่าต้องคว้า ยู ซี แอล แชมป์โลกหากหวังเอาบัลลงดอร์นะครับสำหรับแฮร์รี่เคนก็มาดูกันหน่อยนะสำหรับกัปตันทีมชาติอังกฤษคนนี้นะครับ แฮร์รี่เคนนะครับเชื่อว่าต้องคว้า ยู ซี แอล แชมป์โลกหากหวังอยากได้บัลลงดอร์ แฮร์รี่เคนครับยอมรับว่าเขาจะเป็นต้องคว้าแชมป์โลกกับทีมชาติอังกฤษหรือไม่ก็ได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับไบเยิร์นมิวนิกหากหวังที่จะมีลุ้นคว้าบัลลงดอร์หรือว่าลูกฟุตบอลทองคำในอนาคต ฤดูกาลนี้หัวหอกของไบเยิร์นครับยิงไปแล้วยี่สิบสามประตูจากการลงสนามสิบเจ็ดเกมให้กับไบเยิร์นนะครับถือว่าฟอร์มร้อนแรงมาก และอีกสามตรงจากสี่นัดกับทีมชาติอังกฤษ ปัจจุบันเคนเนี่ยถูกยกให้เป็นตัวเต็งอันดับสามสำหรับการคว้าบัลลงดอร์โดยเป็นรองเอ็มบัปเป้แล้วก็ลามินยามาลนะครับแต่แล้วก็ตามครับแข้งวัยสามสิบสองปีอย่างเคนเนี่ยทราบดีว่าโอกาสของเขาเนี่ยจะมากขึ้นหากเขาคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆแบบแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ก็ฟุตบอลโลกนะครับ แฮร์รี่เคนก็บอกว่า ฤดูกาลนี้ต่อให้ผมยิงร้อยประตูนะแต่ถ้าไม่ได้แชมเปี้ยนลีกหรือบอลโลกคุณก็คงไม่ได้บัลลงดอร์อยู่ดี กับฮาแลนด์หรือนักเตะคนไหนๆก็เหมือนกันคุณต้องคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงที่ยอดเยี่ยมเลยนะกับฤดูกาลของไบเยิร์นที่กำลังดำเนินไปดูเหมือนว่าเราจะเป็นหนึ่งในทีมเต็งรายการแชมเปี้ยนลีกกับอังกฤษก็เหมือนกันผมหวังว่าเราจะเป็นหนึ่งในตัวเต็งสำหรับการไปลุยบอลโลก เคนตระหนักว่าฟอร์มและความฟิตของเขาเนี่ย drop ลงก่อนไปลุยยูโรสองพันยี่สิบสี่แต่เชื่อว่า ช่วงพักเบรกหนีหนาวในเยอรมันเนี่ยจะช่วยเขาได้เขาบอกว่า ผมลงเล่นอีกหกสัปดาห์ก่อนจะได้เบรกนะ กลับกันพอถึงตอนนั้นเนี่ยแล้วจะเป็นการเริ่มโฟกัสไปที่ช่วงท้ายฤดูกาลเกมสำคัญและช่วงซัมเมอร์ผมรู้สึกดีนะช่วงพักเบรกจะช่วยผมและหวังว่าหลายๆสิ่งเนี่ยเป็นไปได้สวยสำหรับผมทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาติผมก็จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกพูดถึงสำหรับรางวัลแบบบัลลงดอร์ ผมรู้รู้ว่าการถกกันเยอะในเรื่องของสภาพร่างกายของผมก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นั้นและถ้าเอามาเทียบกับที่ผมรู้สึกในเวลานี้ต้องบอกว่าผมรู้สึกฟิตกว่าและกระฉับกระเฉงกว่าอาจจะเป็นเพราะปีนี้ปีนั้นผมมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเรื่องของอาการบาดเจ็บก่อนจบซีซั่น ผมว่าไม่ใช่เรื่องของความล้าหรอก ผมว่ามันเป็นเรื่องของการเลี่ยงเจออาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะที่ตอนนี้มาอยู่ในบุนเดสลีกาแล้วไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกที่ลงสนามตลอดช่วงหน้าหนาวตอนนี้รู้สึกดีเหมือนที่เคยเป็นมาผมใช้เวลาไปมากมายและอุทิศตัวให้กับการรักษาความฟิตไว้ตลอดทั้งปีเพราะปัจจุบันฤดูกาลนี้ก็เล่นแทบทั้งปีอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของการทำให้ตัวเองเนี่ยพีคถูกช่วงเวลาและหวังว่าเราจะทำให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของแฮร์รี่เคนเชื่อว่าถ้าอยากได้บัลลงดอร์เนี่ยคุณต้องมีแชมป์รายการใหญ่ๆติดมืออย่างเช่น ยู ซี แอล ไม่งั้นก็ฟุตบอลโลกนะครับอ่ะก็รอติดตามแล้วกันเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับขอบพระคุณมากครับ